สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะอาหารมื้อนี้โอ้ยหมูเหลือเมื่อวานนะคะใช้แบบลวกขนมจีนผักสดน้ำจิ้มก็ยังเหลืออ่ะ มาค่ะ เอาแบบห่อๆเนาะ ใช้ลวกนะคะอืม แบบนี้เลยขนมจีน ของเหลือเมื่อวานอุ่นไมโครเวฟขนมจีนเขาก็จะเย็นหน่อยอุ่นไมโครเวฟก็นุ่ม แซ่บๆ อืม อืม แบบนี้ได้ <laughs> หมูซื้อมาสองกิโลครึ่ง หั่นเมื่อวานก็ น่าจะสองกิโลเนาะเหลือครึ่งกิโล ก็เลยหั่นแบบบางๆเป็นหมูแบบนี้เป็นหมูปนมัน สไลด์อืม ผักชีเข้าไป แบบสดๆอย่างนี้ก็แซ่บได้ล่ะ อืม ถาดแบบแน่นๆหมูไม่สองขีดด้วยเหรอ อืม อย่างนี้จัมโบ้จัมโบ้ แซ่บเยอะ โอ้โห นะ อือหือ อืม สลัดสดๆ หมูจีนนุ่มๆหมูสไลด์ อืมกับซุกินี่กัดชิมหวานๆ อืม คำนี้จัมโบ้เกินไป อืม แซ่บพี่น้อง ไปแล้วกินผู้เดียวแล้ว